สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องบ้านสวนป้ากุลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่ง ป้ากุลเราเคี่ยนหน่อไม้เรามีความพยายาม
เรียนหน่อไม้ สับมามื้อเช้านั่นล่ะ
เรามีความพยายามขนาดใดครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อ ก็เป็นตาอ่อนซ้อนอีหลีเด้ หน่อไม้เพิ่นต้มแล้ว ใส่อันใดเอาอีหยังเคี่ยนใส่เอามาเบิ่ง
เอา ไม่จิ้มฟัน
เอาไม้จิ้มแข้วพะนะ
ไม่จิ้มฟัน
ป๊า ดโธ่
บ่ทันได้ใส่เด้
เอาของใหม่ของใหม่บ่แม่นว่ามือสองเด้อครับ
เออ
ของใหม่นี่
ของใหม่เด้บ่แม่นอันนี้เด้
ตั้งแต่เขาหมู่เอาหมูแขวที่เขาก็ว่ามันเฮ็ดยากคักแล้ว อันนี้เอาไม้จิ้มแข้วอันเดียวนี่แหม
ไม่จิ้มฟันนี่
แต่ว่า
มันก็เฮ็ดง่าย
ของใหม่เด้อครับบ่แม่นของมือสอง ของมือสองเขาบ่ขายเขาบ่มีขาย
อันไปสับมามื้อเช้านั่นล่ะหน่อไม้ ถ้าจะไปซื้อต้นไม้มาปลูก
เพิ่นว่าค่าเพิ่นซื้อต้นไม้มาปลูกกำลังได้มาเฮ็ด
เดี๋ยวสิมาปลูกให้เบิ่ง ซื้อบักพริกซื้อ หลายแนวซื้อไผ่
กับโพดกับโพคนใจรักเติบเด้เอาไม้
คนมักหน่อไม้
จิ้มแข้วเคี่ยนหน่อไม้ครับแล้วเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วมาหลายแล้วเด้ ห้อยไอ้บุญจักว่าจักถง
มันก็เฮ็ดง่าย
บ่เคี่ยนนั่นเอาหมูแขวที่ๆกับมันเป็นตาแล้วเร็วอยู่อันนี้เบิ่ง
เอาก็แล้วไว้อยู่ดีล่ะนี่ก็ได้ นี่ก็ฉีกออก
โอ้ฉีกออก
ฉีกมันก็เป็นเส้นงามเดียวล่ะ
โอ้มัน โอ้มันเคี่ยนแล้วนี่ก็ฉีกออก
มันก็ฉีกง่าย
ก็รู้อยู่แต่ว่าโอ้คนใจเย็นเติบเนาะ <coughs>
เฮ็ดไว้ให้น้องให้นุ่ง ว่าหันก็เฮ็ดอันปีกายเฮ็ดได้70กว่าถุงเด้ ใส่บุญไม่ใหญ่หมดเลยทำบุญ
นั่น ปีกายเฮ็ดได้70กว่าถุง
เฮ็ดจั่งซี้แหล้ว อยู่นี่ก็สิได้อยู่บาง5-6ถุงอยู่ มันก็เที่ยหนึ่งมันก็ได้6ถุง7
เบิ่ง มันก็ใจเย็นคักโพดเอาไม้เคี่ยนไม้แขวเดียวเนาะ
แล้วง่ายอยู่เด้ล่ะ เฮาบ่ต้องเฮ็ดมุนแห้งแหมเฮา
อ๋อ
แหมก็จั่งซี้ล่ะนี่
เด้
แต่ซุปไว้ถ้าหมก
อันที่วิธีการ
นั่นน่ะเฮาก็ไปนึ่งตัวบัดนี้ มีไม้ไผ่ ไม้ไผ่พุ่นเอาไว้เห็นบ่ ได้กิน
พู้น สางงาออก
สางงาออกเอาไว้ถ้าใส่
สางงาไผ่ออกเบิ่ง
ไว้ถ้าใส่ในหัวในสวน
เอาสอดไว้ใต้เล้าหม้องเก็บไม้โบราณ ดีที่สุดครับหม้องเก็บไม้เก็บไหลเก็บบักจกเก็บบักเสียม
ใต้เหล้าเด้นี่
สมัยโบราณใต้เล้า
อยู่ใต้เหล้าเด้นี่
อยู่ใต้เล้าบ่มีร้อน เย็นมืดมื้อ นั่งเฮ็ดมืดมื้อ ย้านตั้งแต่ยุงกับมด
พูด
เบิ่ง
บักพริกกินหั่นบักพริกนั่นเอาไป ไผ่ไปเบิ่งในหั่น
แหมพี่ มาเบิ่งพี่ไม้ไผ่เพิ่นเอาออกมาเ
ไม้ไผ่แบบ อันนั้น
พิ่นมาเฮ็ดอันมัดเฮ็ดข้างบักพริก
ไผ่โบราณมัน บ่แม่นสิเกียบสอง
บักพริกจั่งใดสิสูงส่ำต้นบักหุ่งล่ะพุ่น บักพริกอิหยังมาต้นใหญ่ต้นเตอีหลีวะ เบิ่ง เบิ่งเพิ่นแอ้มไว้อย่างดีแม่ใหญ่กุล แม่ใหญ่กุลเฮ็ดเองเด้ครับนี่ เฮ็ดนำบ่ได้ มันเว้าบ่ถืกกันเพิ่นว่า นี่เพิ่นเฮ็ดเอาเองเด้นี่ ตื่นแต่ตี 4ตี 5พู้นน่ะ บักพริกเพิ่น มันบักพริกพันธุ์ใดนี่มันสูงกว่าต้นบักหุ่งล่ะนี่ เบิ่ง บักพริกอิหยัง สูงคักสูงแน่เบิ่ง มันบักพริกพันธุ์อิหยังเขาเอิ้น เบิ่ง บักหุ่งน่ะมึงฟ้าวๆเด้อ มึงบ่ฟ้าวเด้มึง บักพริกสูง สูงกว่าเลยเด้นี่ มึงบ่ฟ้าวนี่บักหุ่งนี่
พวกนี้
อีหลีแหล้ว
ขึ้นซ่านเราเก็บบักพริกคือว่า
เออ นี่เห็นบ่นี่ ขึ้นซานเราเก็บได้เลยเด้นี่ นี่เราอะ ขึ้นซานเราเก็บได้เลยนี่บักพริกนี่ โอ้ย คักอีหลีว่ะ ปุ่นไปเบิ่งเพิ่นสอยหน่อไม้ก็ใจเย็นโพดเนาะ เบิ่ง
โอ้
นั่งเฮ็ดได้หมดมื้อ
คนใจร้อนมันก็
มันก็ใจร้อน
มันใจร้อน
<laughs> คนใจร้อนมันก็ใจร้อน
มันก็ใจ
คนใจเย็นมันก็ใจเย็น เบิ่งนางสีเกา
โอ้แนวเฮามักเนาะ
เอาไม้จิ้มแข้วเคี่ยนพะนะ
คนก็มักเฮ็ดกับข้าวอยู่แล้วมันก็
นี่ล่ะ มืด
ผักก็ปลูกได้หมดมื้อ
ค่ำก็บ่ได้งึด
<laughs> ลุกแต่ตี 4พู้นน่ะมาอัน
ผักก็ปลูกได้หมดมื้อ นี่ตัว
นี่ก็ไปซื้อผักมาเดะนี่เออ
เบิ่งสวนผักอยู่นี่เพิ่นก็ กินบ่หมดดอกนี่เบิ่ง
นาว นี่ว่าสิทำบักนาวอยู่นี่
แต่สวนผักอยู่นี่กินบ่ทัน จนว่าออกดอกเบิดละผักอีตูอีตูก็ได้เบิ่ง เฮ็ดหลุดมือก็ได้กินมันว่าบักแตงนี่เห็นบ่นี่ บักแตงนี่ เกิดง่ายคักบุญเป็นหน่วยเฮ็ดหลุดมือซิเด้นี่ เฮ็ดหลุดมือได้กินเลยบ่ได้ตั้งใจปลูกซ้ำเบิ่งพุ่น พุ่น บักพริกเพิ่น ผักอีตูเบิ่ง เก็บขายก็บ่ทัน เก็บกินก็บ่ทัน บักนาว เพิ่นปลูกอิหยังมีแต่ดกๆเอาโลดเว้ย
วันที่ 5เลยเก็บไปขาย
เบิ่งบักนาว ดกของเพิ่นอีหลีเด้ เบิ่ง มันก็ดกโพดเนาะ มันกระดกโพด จอดกันนะโลดแหมหน่วยบักนาวแหม จั่งใดพาโลออกคักแต่หน่วยบักนาวแหม จั่งใดพากันพาโลออกคักแต่ เบิ่ง โอ้ เบิ่งปุ่มนี่จักหน่วยบุนี่ พู้น โพดโพบักแตงโอ้บักโพดโพบักนาวบ่แม่นโพดโพบักโมบักแตง โพดโพบักนาว
พริกกระพองอันนั้นอันบ่ทันได้ หน่วยยังบ่ทันได้
บักพริกกระพอง
อยู่หลังรถติ อยู่หลังรถ
กระพอง ไปหุ้มกินบ่ทัน เบิ่งเพิ่นเคียนนั่งเคียนอยู่นี่ล่ะ
นั่งเฮ็ดอยู่นี่
ใจเย็นตึบ ใจเย็นตึบเล่นบ่
ได้หลายอยู่เด้อยู่นี่บ่สิวาง5-6ถุงอยู่ติ เฮ็ดเที่ยหนึ่งก็5-6ถุงพู้นเนาะมันก็ได้เร็วกว่า
เบิ่งไม้ไผ่ตัดออกมา เพิ่นตัดเองเด้นี่ไม้ไผ่นี่
มันหั่นเรื่อย
เออ
มื้ออื่นสิด่านั่น มื้ออื่นสิค้ำบักนาว
เบิ่งเพิ่นเคียน
ไม่ค้ำบักนาว
มื้อนี้ว่าง 2 ทุ่มสิแล้วบ่นี่
แล้วนี่ กำลังมาฮอดว่าหั่นเนาะ เฮ็ดแล้วก็นึ่งตัวบัดนี้
อ๋อเอาไปนึ่งอีก
เออเป็นนึ่งฆ่าเชื้อบ่ทันต้มเด่น
โอ้อันนี้คือต้มแล้ว เอาบ่ต้มคือเป็นซั่น
เผา
โอ้เผา
เผามื้อเช้าแหม
เผาแล้วบัดนี้ก็สิมาลวกโอ้มาอั่นปอกเปียกแล้วก็เคี่ยน
เคี่ยนแล้วก็นึ่งอีกตัวบัดนี้ นึ่งฆ่าเชื้อ
อืม
เขาเฮ็ดขายเขาก็เอาแต่เขาเอาแก่ๆเขาก็เอาเนาะอันนี้เอาตอนอ่อน นี่ม่วนว่าโอ้ยอ่อนดีคักเพิ่น บ่อ่อนจั่งใดเอาตอนอ่อน
เฮ็ดดีคักเนาะ โอ้ เอาเดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่ง อีกมื้อหน้า
ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะ
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับมีปุ่มใด
น้องใหม่ค่ะ
มีปุ่มใดกดแม่นหมดล่ะ
<laughs> กดไลค์กดแชร์
บ้านสวนป้ากุลครับสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม
ค่ะ